อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ เอานกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ ลูกนกนะฮะแต่ว่า มาดูก้อยทำไมขาวนะทุกคนน่าจะมันก็ลูกผสมนะอะไรมันก็เป็นไปได้นะครับผมก้อยขาวนะน่าจะมีตัวผู้ตัวเมียตัวหนึ่งแหละครับไม่งั้นก็ผู้สองนะฮะหรือเมียสองนะฮะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวจะเอาเขาออกมานะครับเพราะว่า แม่เขากำลังไข่อีกนะครับทุกคน อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะฮะ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมพาทุก ท่านนะครับผมไปดูลูกนก ของผมนะฮะที่ ได้ทำการพัฒนาไว้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เขากินอาหารเองเป็นแล้วนะทุกคนกินอาหารเองเก่งแล้วนะฮะ ต่อไปก็คงได้เล่นลูกนกตัวเองนะครับทุกคนเพราะว่า นกป่าถ้าไม่เก่งหรือไม่มีคารมดีเท่าลูกนกตัวเองก็คงไม่ได้ ขึ้นกรงนะครับผมก็คงใส่กรงรวมไว้ นะฮะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับทุกคนนกป่าที่แบบคารมครบคารมครบคารมสามเส้าอะไรอย่างนี้นะฮะมาเป็นตับมาเป็นชุดอย่างนี้นะครับผมมันค่อนข้างหายากส่วนลูกนกผม ได้พัฒนามาก็ลองฟังเสียงลองฟังคารมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมชุดแรกนะฮะชุดแรกผมเก็บไว้นะก็คารมมาเต็มตับเลยนะครับผมเต็มตับคารมสามเส้าซึ่งเป็นคารมป่านะทุกคน เป็นคารมป่านะจังหวะจังหวะสำเนียง คือจังหวะป่านะครับผมนั่นนั่นก็คือคารมป่า ครบคารมสามเส้าเลย นะครับผมหายากครับผมนกป่าคารมสามเส้าเราต้องพัฒนาเอง นะฮะเดี๋ยวไม่ใช่คู่นี้นะครับผมคู่นี้กำลังเอาเข้าใหม่นะครับผมพ่อป่าแม่ลูกผสมนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะออกมายังไงก็ไม่รู้ครับผมเพิ่งเข้าเข้ากันใหม่คู่นี้เดี๋ยวนู่นนะครับผมคู่อยู่ข้างบนที่ผมพัฒนาเรื่อยๆนู่นนะครับผมเป็นชุดที่สามแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ลูกนกกินอาหารเองเก่งแล้วนะครับทุกคน อ่าเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนก็ แม่เขากำลังฟักอีก กำลังอ่ากกไข่อีกนะครับผมกำลังวางไข่อีกนะ ก็เลยลูกลูกนก กินอาหารเองเก่งแล้วทีนี้ไปกวนแม่นะทุกคน นี่ชุดนี้ได้สองตัวเลยนะทุกคนก็ น่าจะมีตัวผู้ตัวเมียตัวหนึ่งแหละครับไม่งั้นก็ผู้สองนะฮะหรือเมียสองนะฮะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวจะเอาเขาออกมานะครับเพราะว่า แม่เขากำลังไข่อีกนะครับทุกคน แม่กำลังไข่อีก อ่าเห็นไหมมากวน บางทีลูกขึ้นไปกวนนะครับผม ไปกวนแม่เขาก็เลย อ่า กลัวว่าแม่จะทิ้งรังนะครับผม ก็เลยจะเอาลูกออกมา ตัวโตตัวตัวโตแล้วครับผมอ้วนตับเลยนะผมให้เป็นหัวอาหารไก่ โตไวครับผมถ้าหัวอาหารไก่โตไว ตอนนี้ก็ กินอาหารเองเก่งแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก็ว่าจะเอาขึ้น กรงนะฮะ ขึ้นกรงน่าจะขึ้นกรงคู่ก่อนกรงยังไม่มีนะครับทุกคนเดี๋ยวแยกจับแยกออกมานะครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ เอานกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ ลูกนกนะฮะแต่ว่า มาดูก้อยทำไมขาวนะทุกคนน่าจะมันก็ลูกผสมมันนะอะไรมันก็เป็นไปได้นะครับผมก้อยขาวนะ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะทุกคน นี่ นี่ฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะฮะตัวก้อยขาวตัวนี้ เพราะว่าผมจับตะเกียบดูนะทุกคน <laughs> ที่จริงมันก็ไม่ชัวร์หรอกแต่ว่าตะเกียบมันห่างต่างกันเยอะนะครับผม มันห่างต่างกันเยอะตัวตัวนั้นห่างมากเลยนะครับผมอีกตัว อีกตัวห่างมากเลยตัวที่ก้อยขาวนี่ อ่า เดี๋ยวกันนะ ตัวที่ก้อยขาวนี่ อ่าชิดนะครับทุกคน อืมกำลังดื้อครับ กลัวกลัว ตกใจแล้วฮะไม่เคยออกมาข้างนอกนะครับ นี่ ก็แต่ละตัวก็พอดูได้ครับผมหน้าตา แน่นอนน่าน่าน่าจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวผู้และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะทุกคน เออ สองตัวนี้ก็ กินอาหารเองเก่งแล้วครับ กินอาหารเองเก่งแล้ว ตัวที่ก้อยขาวผมว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะฮะ เพราะว่า มันแข้งขาใหญ่นะครับผม แข้งขาใหญ่จริงๆมันใหญ่ทั้งเอ้า เอ้า มุดเข้าไปในอันนี้ละออกยังไงระบาดเนี่ย โอ้ยเนาะ มุดเข้าไปใน โหนี่ละ อืมออกยังไงระบาดเนี่ย เบิ้ง โอ้ยเนาะ มุดเข้าไปในโถนะฮะทุกคนลูกนกมันซน ผมทำโถกันฝนกันอะไรไว้นะทุกคน นะอ๋อ ลูกนกมันซนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรงใหม่ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกรงใหม่ให้ อาจจะแยกไปเลยนะครับผมตัวผู้ตัวเมียผมก็จะเดาๆเอาเลยครับทุกคนแล้วก็มารอดูว่าตอนตอนเขาโตนะฮะ ตอนเขาโตนู่นแหละว่าจะ มีลักษณะท่าทางไงบางทีก็ว่าจะเอาไป ตรวจเพศนะครับแต่ว่าก็คงไม่ตรวจนะครับไม่ตรวจหรอกเพราะว่านกมันมีหลายตัวอยู่ที่บ้านเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวผู้ก็ดีตัวเมียก็ดีนะฮะทุกคน นี่ สร้อยกำลังขึ้นครับผมกินอาหารเองเก่งแล้วฮะตัวหนึ่งก้อยขาวอ่ะ ก้อยขาวสองข้างเลยนะ อีกตัวหนึ่งไม่ขาวนะทุกคน หรือว่าขาวสองข้างเลย ขาวสองตัวเลยหรือเปล่าผมก็ดูไม่ชัด ขาวตัวเดียวนั่นแหละครับทุกคน ก้อยขาวตัวเดียวนะฮะ ตัวที่ก้อยขาวนี่น่าจะเป็นตัวผู้เพราะว่าตะเกียบชิดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตะเกียบห่างนะฮะถึงแม้ยังเด็กอยู่แต่ผมก็ไม่แน่ใจอะทุกคนผมไม่เคยเช็คเพศอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าอยากจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ เอ่อ ไปตรวจตรวจไปตรวจนะครับผมเอาเลือดไปตรวจหรือเอาขนไปตรวจอะไรประมาณนี้นะฮะ ที่เขาตรวจกัน โอเคก็พร้อมกินอาหารเองเก่งแล้วนะครับทุกคนกินเก่งแล้วนะฮะ มันไปกวนแม่นะครับทุกคน ไปกวนแม่เวลาแม่เขาจะฟักไข่อะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นมันไปกวนแม่ไปจิกไปอะไร นะครับก็เลยอ่ะ จับแยกแล้วล่ะมันอีกอย่างหนึ่งได้เวลาแล้วล่ะที่จะต้องแยกกินอาหารเองเป็นแล้วอ่ะ ก็ต้องเอาชีวิตรอดตัวเองให้ได้แล้วล่ะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนโอเค จับแยกนกแล้ววันนี้ เป็นชุดที่สามแล้วนะครับผมชุดนี้รุ่นพี่อ่ะคารมมา เป็นตับเลยนะครับคารมสามเส้าครบเลยนะฮะเรียกหนุนครูมาเป็นตับเลย ก็รอดูชุดน้องส่วนชุดน้องอีกชุดหนึ่งนั่นนั่นก็มาเหมือนกันนะครับผมคารมเริ่มมาแล้วนะวัยหกเดือนเองนะฮะ ชุดพี่ก็วัยปีหนึ่ง แต่ว่าการสู้นกก็ยังไม่มานะครับผมผมเชื่อว่าน่าจะปุ่นสองปีอยากเขาอยากผสมพันธุ์นู่นแหละ ถึงจะเริ่มดุนะครับผม เริ่มดุแล้วก็ใจก็น่าจะมาเต็มร้อย ลูกนกก็ต้องรอกันไปก่อนครับผมถ้านกป่าไม่ดีพอไม่เก่งพอไม่มีคารมเยอะ ก็คงไม่ได้เก็บนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีอะไรที่ดีๆหน่อยอย่างเช่น ครูอ่างอะไรอย่างนี้หลิวตันอย่างนี้นะครับผม ก็คงไม่ได้เก็บนกป่าต่อไปก็คงเล่นนกตัวเองนะครับผมเพราะว่ามันครบแล้วนะครับไม่ว่าจะคารมหรือจิตใจนะครับ อ่ะโอเคทุกคนก็มาแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ